ปลูกถ้าแห้งตากแดดแห้งเกินไปขึ้นยาก คันซ้ำนี่นี่พอดีอย่างยายสังก็จะเด็ดเด็ดโหดไว้โหดไว้ โหดไว้จะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ นะซ้ำนะคะประมาณว่าคันคันบ้านเฮาเขาเดินวันอย่างยังบ่แห้งดีมาค่ะแต่ว่าแก้จัดนะคะแก้จัดแต่ว่าก็บ่แห้งดีอ่ะนี่อันนี้ตามประสบการณ์ยายสังเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะหมูหมูที่ปลูกงวดก่อนดิสิพาเปื่อนๆมาเบิ่งมาเนี่ย โอ้ยไงล่ะเด้อค่ะเนี่ยค่ะ มือเดียวมือเดียวกล้องไม่ได้ตั้งกล้องนะคะจับกล้องฟ้าวเฮ็ดเวียกกับฟ้าวลงไปก่อนเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจะเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ นะคะประมาณว่าคันคันบ้านเฮาเขาเดินวันอย่างยังบ่แห้งดีมาค่ะแต่ว่าแก้จัดนะคะแก้จัดแต่ว่าก็บ่แห้งดีอ่ะนี่อันนี้ตามประสบการณ์ยายสังเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะ ถ้าแห้งคักยายสังว่ามันเกิดยากเพื่อนๆเอาขออนุญาตหมุนกล่องหมุนไปหมุนมาเด้อ <laughs> อย่าวิ่นหัวเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเด้อค่ะเด้ออ่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้คือเก่าล่ะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักแป๊บนึงเดี๋ยวมันเป็นจังใดมื้อนี้ส่งสิเป็นตาฝนหรือส่งเป็นตาแดดจะสลัดยายสังโอ้ยขออนุญาตนะคะ งามหลายพี่น้องเอ้ยมือเจ้าเบิ่งนะ นะคะ งามหลายดกหลาย ไปเลยอย่างเสียเดียวย่านลืมบ่มีหยังหนูยายสังคนขี้ลืมมันซ้อนหลายพี่น้องเบิ่งนะนี่พอดีพอดีปลูกค่ะสำหรับยายสังหวานเนาะค่ะ เก็บเอาไว้อ่าเก็บเอาไว้แล้วก็ เอาไปลงอ่ะ กระถางอื่นนะขยายไปตามที่ยายตลอดแล้วที่นี่เฮาก็เก็บกินตั้งแต่ ต้นหนังสือมันสิเนาะคือว่าปกติบางคนเขาจะเก็บผักเขาจะจะเก็บกินยอดบ่สำหรับยายสังเฮาก็เก็บแต่แต่เนี่ยเก็บข้างล่างแล้วที่นี่กันนะ ถ้าแห้งคักยายสังว่ามันเกิดยากเพื่อนๆเอาขออนุญาตหมุนกล่องหมุนไปหมุนมาเด้อ <laughs> อย่าวิ่นหัวเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเด้อค่ะเด้อนะคะประมาณว่าคันคันบ้านเฮาเขาเดินวันอย่างยังบ่แห้งดีมาค่ะแต่ว่าแก้จัดนะคะแก้จัดแต่ว่าก็บ่แห้งดีอ่ะนี่อันนี้ตามประสบการณ์ยายสังเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะไปเลยอย่างเสียเดียวย่านลืมบ่มีหยังหนูยายสังคนขี้ลืมมันซ้อนหลายพี่น้องเบิ่งนะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกท่านทุกคนค่ะคลิปนี้ก็พอกันสายคือเก่าล่ะค่ะช่วงนี้สายตลอดสายตลอดสายตลอดสวยตลอด <laughs> ขึ้นดีปะเนี่ยอ่ะพ่อเขามามาล่องล่องอ่ะปลูกเองให้มันออกเม็ดเองเอาลงวัน วันเท่าได้ขึ้นเท่านั้นย้ำคำเก่าวันเท่าได้ขึ้นเท่านั้นเมื่อแน่คุณ อยู่ในผลเต็มด้วยค่ะขึ้นดีปะเนี่ยอ่ะพ่อเขามามาล่องล่องอ่ะปลูกเองให้มันออกเม็ดเองเอาลงวัน วันเท่าได้ขึ้นเท่านั้นย้ำคำเก่าวันเท่าได้ขึ้นเท่านั้นเมื่อแน่คุณ อยู่ในผลเต็มด้วยค่ะ <laughs> อ่อนซ้อนมันขึ้นดีไหมจ๊ะ อ่าหนาค่ะอืมไปยังไง อ่อนซ้อนขึ้นดีเขาซื้อมาที่แรกๆจะว่าขึ้นดีปะนี่เด้เพื่อนๆจะว่านะคะประมาณว่าคันคันบ้านเฮาเขาเดินวันอย่างยังบ่แห้งดีมาค่ะแต่ว่าแก้จัดนะคะแก้จัดแต่ว่าก็บ่แห้งดีอ่ะนี่อันนี้ตามประสบการณ์ยายสังเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะ ภาษาอีสานก็สวยนะคะภาษากลางพระคนไทยเพิ่นก็ว่าสายนะคะแต่ว่ากับความหมายเดียวกันเนาะค่ะเพื่อนๆเอาคลิปนี้อยู่ทางดาดฟ้าค่ะ มาเก็บอ่ะ ผักอย่างยายสังก็จะเด็ดเด็ดโหดไว้โหดไว้ ขุดไว้จะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ เนี่ยซ้ำนี่พอดีพอดีปลูกค่ะสำหรับยายสังหวานเนาะค่ะ เก็บเอาไว้อ่าเก็บเอาไว้แล้วก็ เอาไปลงอ่ะ กระถางอื่นนะขยายไปตามที่ยายเอิญปลูกถ้าแห้งตากแดดแห้งเกินไปขึ้นยาก คันซ้ำนี่นี่พอดีเหลือยอดไว้ยอดไว้แล้วก็แตกยอดให้เฮาได้กินเรื่อยๆทีนี้มันก็ออกในตัวพี่น้องเห็นบ่น่ะ ในหนึ่งเฮาก็ดีคือว่าข้อดีของการเก็บอ่าบ่เก็บบ่เก็บยอดผักก็คือเฮาก็ได้นะจ๊ะหวานลงจากไหนขึ้นเท่านั้นนะจังไหนจังว่าเกิดดีครับสลัดเฮาสลัดเฮาเฮาปลูกเองปลูกเองอ่ะเฮาเขาเอิ้นหยังปลูกเองเฮาเลี้ยงเองมาตลอดแล้วทีนี้เฮาก็เก็บกินตั้งแต่ ต้นหนังสือมันสิเนาะคือว่าปกติบางคนเขาจะเก็บผักเขาจะจะเก็บกินยอดบ่สำหรับยายสาวเขาก็เก็บแต่แต่เนี่ยเก็บข้างล่างแล้วทีนี้ก็
ฟ้าวเฮ็ดเวียกฟ้าวลงไปก่อนเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจะเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ ฟ้าวเฮ็ดเวียกฟ้าวลงไปก่อนเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจะเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ
อ่อนซ้อนมันขึ้นดีไหมจ๊ะ อ่าหนา คักอืมแต่ยังว่า อ่อนซ้อนขึ้นดีเขาซื้อมาที่แรกๆจะว่าขึ้นดีปานนี้เด้เพื่อนๆแต่ว่า
ฟ้าวเฮ็ดเวียกฟ้าวลงไปก่อนเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจะเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ
เนี่ยยายสังก็จะเด็ดเด็ดโหดไว้โหดไว้ โหดไว้จะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ เนี่ยซับมันไว้อ่ะเพื่อเอาอ่าหาเมื่อบานก็จะได้เอาไปปลูกตามนั้นเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะในสำนีพอดียายสั่งว่าเนี่ยบ่ต้องบ่ต้องแห้งคักเนี่ยสำหรับยายสั่ง
ฟ้าวเฮ็ดเวียกฟ้าวลงไปก่อนเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะจะเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ
เนี่ยยายสั่งก็จะเด็ดเด็ดโหดไว้โหดไว้ โหดไว้จะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ เนี่ยซับเนี่ย ถ้าแห้งคักยายสั่งว่ามันเกิดยากเพื่อนๆเอาขออนุญาตหมุนกล่องหมุนไปหมุนมาเด้อ <laughs> อย่าวิ่นหัวเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเด้อค่ะเด้อเอากลับกล่องให้เบิ้งพร้อมกลับกล่องให้เบิ้งพร้อมโอ้ยกลับบ่เนาะโอ้ยบ่กลับดอกยานเปื่อนๆวินเอาเอาแบบนี้ละเนาะเอาขออนุญาตเด้อลบไปลบมานี่จ้ะ เนี่ยซ้ำนี่ยายสั่งว่าพอดีหมูหมูที่ปลูกงวดก่อนนี่สิพาเปื่อนๆมาเบิ้งมาเนี่ย โอ้ยไงล่ะเด้อค่ะเนี่ยค่ะ มือเดียวมือเดียวกล้องไม่ได้ตั้งกล้องนะคะจับกล้องได้เขาเขาอย่างได้เมล็ดพันธุ์นะคะได้เมล็ดพันธุ์เนี่ยค่ะจังมือนี้ยายสั่งก็จะมาเก็บเบ็ดนะคะประมาณว่าคันคันบ้านเฮาเขาเดินมาอย่างยังบ่แห้งดีนะคะแต่ว่าแก้จัดนะคะแก้จัดแต่ว่าก็บ่แห้งดีอ่ะนี่อันนี้ตามประสบการณ์ยายสั่งเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะ นะจ๊ะหวานลงจากไหนขึ้นเท่านั้นแม่จังไหนจังว่าเกิดดีครับสลัดเฮาสลัดเฮาเฮาปลูกเองปลูกเองอ่ะเขาเขาเอิ้นหยังปลูกเองเฮาเลี้ยงเองมาอ่ะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เขามารับชมให้คือเก่าล่ะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักแป๊บนึงเดี๋ยวมันเป็นจังใดมื้อนี้ส่งสิเป็นตาฝนหรือส่งเป็นตาแดดจะมันไว้อ่ะเพื่อเอาอ่าหาเมื่อบานก็จะได้เอาไปปลูกตามนั้นเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะในสำนีพอดียายสั่งว่าเนี่ยบ่ต้องบ่ต้องแห้งคักเนี่ยสำหรับยายสั่ง อ่อนซ้อนมันขึ้นดีไหมจ๊ะ อ่าหนาคักอืมไปยังไง อ่อนซ้อนขึ้นดีเขาซื้อมาที่แรกๆจะว่าขึ้นดีปานนี้เด้เพื่อนๆแต่ว่า ได้เขาเขาอย่างได้เมล็ดพันธุ์นะคะได้เมล็ดพันธุ์เนี่ยค่ะจังมือนี้ยายสังก็จะมาเก็บเบ็ดเอากลับกล่องให้เบิ้งพร้อมกลับกล่องให้เบิ้งพร้อมโอ้ยกลับบ่เนาะโอ้ยบ่กลับดอกยานเปื่อนๆวินเอาเอาแบบนี้ละเนาะเอาขออนุญาตเด้อลบไปลบมานี่จ้ะ เนี่ยซ้ำนี่ยายสังว่าพอดีเนี่ยยายสังก็จะเด็ดเด็ดโหดไว้โหดไว้ โหดไว้จะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ เนี่ย อ่อนซ้อนมันขึ้นดีไหมจ๊ะ อ่าหนาคักอืมไปยังไง อ่อนซ้อนขึ้นดีเขาซื้อมาที่แรกๆจะว่าขึ้นดีปานนี้เด้เพื่อนๆแต่ว่าไปเลยยังเสียเดียวย่านลืมบ่มีหยังหนูยายสังคนขี้ลืมมันซ้อนหลายพี่น้องเบิ่งเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกท่านทุกคนค่ะคลิปนี้ก็พ้อกันสายคือเก่าล่ะค่ะช่วงนี้สายตลอดสายตลอดสายตลอดสวยตลอด สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆยายสังทุกท่านทุกคนค่ะคลิปนี้ก็พ้อกันสายคือเก่าล่ะค่ะช่วงนี้สายตลอดสายตลอดสายตลอดสวยตลอด นะคะประมาณว่าคันคันบ้านเฮาเขาเดินมาอย่างยังบ่แห้งดีมาค่ะแต่ว่าแก้จัดนะแก้จัดแต่ว่าก็บ่แห้งดีอ่ะนี่อันนี้ตามประสบการณ์ยายสังเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะ นะจ๊ะหวานลงจากไหนขึ้นเท่านั้นแม่จังไหนจังว่าเกิดดีครับสลัดเฮาสลัดเฮาเฮาปลูกเองปลูกเองอ่ะเขาเขาเอิ้นว่าหยังปลูกเองเฮาเลี้ยงเองมาเอากลับกล่องให้เบิ้งพร้อมกลับกล่องให้เบิ้งพร้อมโอ้ยกลับบ่เนาะโอ้ยบ่กลับดอกยานเปื่อนๆวินเอาเอาแบบนี้ละเนาะเอาขออนุญาตเด้อลบไปลบมานี่จ้ะ เนี่ยซ้ำนี่ยายสั่งว่าพอดีสลัดนะคะมาเก็บในผักสลัดไปเพื่อไปไปเก็บไว้ค่ะไปว่านถ้ามีโอกาสอ่ะกลับบ้านสิยายสั่งก็จะเอาไปว่านไปขยายอยู่บ้านนั่นสิเนาะค่ะอันนี้มันผักเขาขึ้นดีปะเนี่ยอ่ะพ่อเขามามาล่องล่องอ่ะปลูกเองให้มันออกเม็ดเองเอาลงวัน วันเท่าได้ขึ้นเท่านั้นย้ำคำเก่าวันเท่าได้ขึ้นเท่านั้นเมื่อแน่คุณ อยู่ในผลเต็มอยู่ค่ะมันไหวอ่ะเพื่อเอาอ่าหาเมื่อบ้านก็จะได้เอาไปปลูกตามนั้นเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะในสำนีพอดียายสั่งว่าเนี่ยบ่ต้องบ่ต้องแห้งคักเนี่ยสำหรับยายสั่งไปเลยยังเสียเดียวย่านลืมบ่มีหยังหนูยายสั่งคนขี้ลืมมันซ้อนหลายพี่น้องเบิ่งเนี่ย ถ้าแห้งคักยายสั่งว่ามันเกิดยากเพื่อนๆเอาขออนุญาตหมุนกล่องหมุนไปหมุนมาเด้อ <laughs> อย่าวินหัวเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเด้อค่ะเด้อปลูกไว้อยู่เทิงคอนโดนะสิเพื่อ ไปบ้านเขาจะได้บ่ต้องไปซื้อไปหาใหม่สินะคะยายสั่งก็เลยจะจะเก็บในมันอ่าไว้ก่อนนะคะนะคะมือใดก็ไปก็คือ อย่างยายสั่งก็จะเด็ดเด็ดโหดไว้โหดไว้ โหดไว้จะเอาไปขยายพันธุ์นะคะ เนี่ยนะคะประมาณว่าคันคันบ้านเฮาเขาเดินมาอย่างยังบ่แห้งดีมาค่ะแต่ว่าแก้จัดนะคะแก้จัดแต่ว่าก็บ่แห้งดีอ่ะนี่อันนี้ตามประสบการณ์ยายสั่งเด้อค่ะเด้อเนี่ยค่ะปลูกถ้าแห้งตากแดดแห้งเกินไปขึ้นยาก คันซ้ำนี่นี่พอดีนะ ถ้าแห้งคักยายสั่งว่ามันเกิดยากเพื่อนๆเอาขออนุญาตหมุนกล่องหมุนไปหมุนมาเด้อ อย่าวินหัวเด้อค่ะเด้อขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ
ฟ้าวเฮ็ดเวียกฟ้าวลงไปก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะจะเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ
หมูหมูที่ปลูกงวดก่อนนี่สิพาเปื่อนๆมาเบิ่งมาเนี่ย โอ้ยใหญ่เหรอเด้อค่ะเนี่ยค่ะ มือเดียวมือเดียวกล้องไม่ได้ตั้งกล้องนะคะจับกล้องเอากลับกล้องให้เบิ้งพร้อมกลับกล้องให้เบิ้งพร้อมโอ้ยกลับบ่เนาะโอ้ยบ่กลับดอกยานเปื่อนๆบินเอาเอาแบบนี้ละเนาะเอาขออนุญาตเด้อ